สบายดีพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮา แล้วก็พี่น้องฝั่งสปป.ลาวเฮา มาพบกับพรานดิ่งอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้พรานดิ่งสิพามาหาหน่อไม้พี่น้อง ออกมาสวยแน่เพราะว่า ค่าธุรกิจเวียกตอนเช้า มื้อนี้เฮามากับสามสาวมื้อนี้ สาวตะมุน สาวฟ้าแล้วก็สาวหมวย โอ้สาวหมวยได้ทำการขวดเคลียร์แล้วพี่น้อง สิมานบ่สิพ่อบ่ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้เจ๊มวยเฮาสิซับเลยเอามวยซับเลย
มันเกิด
สองนอนอนั่งดินพี่น้อง ไปแล้วเจอแล้วสองนอสองนอ ถอยออกห่างก่อนเจ้าในกล่องถือเจ้าในกล่องถือลามเสียม <laughs> โอ้ย
เฮ้ยอีกหน่อยนึงไหม
น้องฟ้ามาเคลียร์เอาแม่ดู
เฮ้บ่อยาก ไม่รับโค
ระวังถือเสียมแม่
เฮ้ยกู
ถอย <laughs> มือกล่องถอยมาห่างกัน พี่ย่างให้เกาที่ลูก ใส่มาเอาโซ่กล่องน้ำมึงนอนหนึ่ง
นี่
ไฟฟ้า ได้แล้วนอนหนึ่ง ใส่นอนที่สองดิ
ปี
ย่างไปที่ ปีนั้นย่างให้ปีนั้นลูก
เอาละวันที่สอง
ใส่
เอาเกียร์
เด็ด
ใส่มาโซ่กล่องมาสองนอมึงดู นี่สองนอได้สองนอแล้ว คนถือคู่คนถือคู่ โอ้อ้วนคู่อ้วนคือหมูน ปล่อยบ่มีบ่มีบ่ชอบมึงดีมั้ง วันนี้มาหาหน่อไม้พี่น้องมาหาหน่อไม้ พานดิ่งบ่ได้ลงน้ำหาปลามื้อนี้ มาหาสัตว์ป่า หน่อไม้ขึ้นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ก็พ่อแกงเด้อ นี่พี่น้อง เอา เพิ่นว่าเบิ่งตืมอีกย่านว่ามีหลงเหลือบ่ เบิดแล้วบ่เจ๊มวยเบิดแล้วบ่ ก็ไม้ไผ่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้างหัวของชาวบ้าน สาวหมวยเพิ่นพามาหาหน่อไม้พี่น้อง วันนี้ ไป เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นว่าช่วงนี้โควิด หาซ้ำพออยู่พอกินพี่น้อง ได้กินแล้วก็ครับ มาสามสาว มีน้องฟ้า แล้วก็น้องมวย แล้วก็หลานสาวตะมุน
นักอวด
เอาถือผ้านี่ จึงคือแน่เจ้าหันโตตุย นี่ ไป เดี๋ยวนำไปเบิ่ง เพิ่นบอกอยู่เฮือนตืมพี่น้อง โอ้สมมาแต่หาหน่อไม้ดีเนาะผมหยุ่มผมเหยิงน้องมวยว่ะ วันนี้เรามาทำการปอกด้วยพี่น้องเอ้ย ปอกต้มไว้ บางเทื่อก็ได้เฮ็ดแกงหน่อไม้ บางเทื่อก็สิ ได้เฮ็ดไอ้ เฮ็ดต้มจ้ำแจ่วกะปิเนาะเอาเงียงๆหน่อไม้ในคุอีกนะบัดนึงเก็บไว้โอ้ ออกไปแล้วหลายอัน ตั้งเพชรมาพี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ หน่อไม้ที่หาของเช้า
สังเกตนี่แหละ
สำหรับอุปกรณ์ที่จะแกงหน่อไม้มื้อนี้ ที่จะเกียม
วัตถุดิบเนาะ
เรือวัตถุดิบ จะมีหมู มีเห็ด มียอดบักบวบ มีผักขะแยง
เอาแกงใส่หม้อ
นี่คือหน่อไม้ที่หามาได้ พอได้กินพอได้
ว่าสิไปแหล้วตอนนี้ ป้าอ่อนช่วยไปตึกแหอยู่ เจ้า
แนวนี้ปลาหยังปลานางบ่ปลานางปลาคบบ่
บ่ครบปานไหนก็ชวนไงแนะนำคุณ
เห็นเขาได้ปลาในว่าหั้นตึกเบ็ด10กว่าโล
โอ้ของตองปลาแดก สุดยอดพี่น้อง
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
มื้อนี้บ่ได้ไปหาปูหาปลามาแต่งกินให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิได้กินแล้ว โอ้อากาศช่วงนี้ อบอ้าวร้อนหลายพี่น้อง ว่าสิไปหาปูหาปลาก็บ่ทันได้ไปอยู่ เอาใจเมียก่อนพรานลิงว่า
หาหน่อไม้ก่อน
มื้อนี้ขอเอาใจเมีย แต่ละมื้อแต่ละวันไปแต่หาปูหาปลา ถ่ายแบบมาถ่ายกันถ่ายแบบนี้มันเท่เมีย
โอ้ยสุดยอดได้พี่น้อง เริ่มใส่เห็ดแล้ว เริ่มลงเห็ดนะ เสียงฟดเสียงยังเป็นแต่แสบเลยเนาะ เจ๊มวยเนาะ ให้เอาเดี๋ยวมันแล้วให้พี่น้องได้ ลองได้ชิมน้ำกันพี่น้อง
นี่เขียบหมูเอาแล้วสุกแล้วจะเอาไปใส่
ตัวเด็ดแดดตัวนั้นฮะ ตัวเขียบหมูลงฮะ โอ้เจ๊มวยเห็ดแบบตัวๆเนาะโอ้เหลื่อมแสง คนแน่คนแน่ โอ้ย นี่แหละสุดยอดของความแซ่บของแกงหน่อไม้ใส่เขียบหมู พี่น้องท่านไหนบ่ท่านเคยกิน เราจะพากินในมื้อนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาโป้งๆไม่คั่ว ตัวดีเนาะ
บอกแล้วเขาอยู่
โอ้เจ้าไปใส่อีฟ้าเราไปเล่นบ่เลย
ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เขียบหมู ข้าวเจ้าฮ้อนๆ มา
มา
ได้แล้วนะ กินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพากันกินข้าวก่อน โอเค เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ชมให้เบิ่งอีก ขออนุญาตกินข้าว โอเค ขอกล่าวคำว่าสบายดี แล้วก็ฝากช่องนำแหน่พี่น้อง ไทยอีสานบ้านเฮา ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กก็ไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวก่อนบัดนี้